สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่อง
ท่านเพียว เอาพูดจีช่องตัวเองอะ
เอาก็ดื้อพูดก็ได้
เอาใหม่ พบกับช่องท่านเพียว
อะไร
พบกับช่องท่านเพียว
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ช่องดื้อ
ไม่เอา
เอาดื้อพูดเถอะพร้อมกันหนึ่งสองสามพบ
สวัสดีครับพบกับช่องท่านเพียวนะครับ
ท่านเพียว ว้าว นี่เป็นของเรา
เฮ้ยไม่ของเราจริงๆ
วิ่งไม่ทัน
คือไม่ต้องจับพอแล้ว
เออ
โหอันใหญ่มาก วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ทะเล
หาส่วนตัว
หาดส่วนตัวดูครับไม่มีคนเลยจริงๆดู ไม่มีคนเลยเนี่ย
นี่เราสองคนอะอย่างกับเมืองซอมบี้
เออ เอาแล้ววันนี้จะมาทำอะไร
วันนี้จะมาเล่นทะเลค่ะคลื่นคลื่นแรงมาก
เอาดื้อถือไว้ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ว้าว เอาดีใจน้ำถึงแล้วดูสิ โอ๊ย เยอะเยอะเอายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เอาไปวิ่งวิ่ง
ไปวิ่งเอาเขางอน
งอนเรื่องอะไร
ดื้อมันเตะน้ำใส่เขาอะดูดิ
เอา
เขายังไม่ถ่ายรูปเลยดูหน้าดูผมเขาสิ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็มาทะเล
โอ้ยไอเพียว เอาวิ่ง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 
ไปดูไปดูวันนี้เรามีอะไร
วันนี้เรามีทะเลมาขาย
อืม เนี่ยคือที่เราเดินอยู่ทรายนุ่มมากเลยอะ
ดื้อเขาจะ
ไม่รู้ว่าทำจากอะไรอะ
เนี่ยจะบอกก่อนว่าเราใส่เสื้อกันกัน ยู วี มา
อ๋อ
ของเขาอันเนี้ยดื้อว่ากี่บาทไม่ไม่ปลอกแขนกัน
บาท
ยู วี ดื้อว่ากี่บาท
เจ็ดพันเหรอ
เฮ้ยเจ็ดพันแพงไป
เอาแล้วเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่งบาทเขาซื้อได้ในราคาหนึ่งบาท
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูหินกันดีกว่า <laughs> เป็นไร
คนดูดิ เอาจริงนะ เขาจะบอกใครที่ตาม story หรือว่า ไอ จี ไอเพียวอยู่ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
หรือว่าตาม ไอ จี เขาอยู่อ่ะ จะรู้เลยว่า story ไหนที่มีเราสองคนคู่กัน เขาอาจจะพูดไปไอเพียวไม่ไม่เคยฟังอะไรเลยเด้อ
อ่า ก็อย่าเวอร์นะดื้อ
มันอาจจะพูดตัดบท เช่น เขากำลังบอกความรักของเราใช่ไหมเร็วๆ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 พอแล้วเขาขี้เกียจพูดเขางอนดิ
ไปดูไปดู ไปดูหินดีกว่า
เขางอนเด้อ
มันเรื่องอะไร
ที่ชอบพูดตัดบทเขานี่
เขาไม่เคยพูดตัดบทดื้อ
ตอนนี้น้ำเย็นมาก
ระวังระวังดื้อ
ตรงนี้สวยมาก
เอาตรงนี้น้ำเย็นมากเลยอ่ะ ดูดิ
มันคือ มันเหมือนหาดของเราเลยอะ
เอาเราพาไปดูว่า แถวนี้มีหินอะไรบ้าง
งอก
ไหนอ่ะ
หินย้อย
ดื้ออะไรเนี่ย เออลงไปข้างล่าง
เนี่ยเขากำลังใช้คาถาเงาเลียนแบบ
ก็อย่าเวอร์ ตรงนี้ครับทุกคนโอ้โห ตรงนี้มีโขดหินเต็มเลยครับ เวอร์เป็นไงบ้าง
ต้องเดินด้วยความระมัดระวังค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าสมมติเราล้มหรือเป็นอะไรขึ้นมาเพียวมันจะไม่ดูแลเราเลยบอกไว้
เวอร์
มันจะแบบหัวเราะ <laughs> แกมันโง่อะไรเงี้ย
มาเร็วดื้อ เดี๋ยวเรามาเล่นจานร่อนกันดูดิว่าดื้อจะรับได้ไหม
ได้
ไปดิ
เออจะบอกว่ากิจกรรมยามว่างของเราใช่ไหมตอนสมัยอยู่บึงกาฬอ่ะ
ทำไม ทำไม
เราจะชอบเล่นฝาถังสีร่อนกัน
อ๋อ
ก็คือฝาถังสีแล้วมาโยนรับโยนรับแต่ทีนี้เราวิวัฒน์แล้ว
อันนี้ดื้ออันนี้เป็นจานร่อน
นี่พูดแซะเขาอีกแล้ว
อะไร
พูดแรงไป
ใช่เหรอ
ก็เขาพูดยังไม่จบใช่ไหม
เอาเราพูดถึงเรื่องจานร่อนกันเนี่ย
ก็เขายังไม่จบเลยนะ
เอาเหรอเอาพูดใหม่พูดใหม่เร็ว
ไม่พูดแล้วอาจารย์ร่อน อันนี้เอาไว้กิน
เอาพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
รู้ไหมว่ามันทำตีหัวได้ด้วย
เอาพูดก่อนเร็วอ่ะ
สีชมพูหมดเลย
เอาเร็วพูดก่อนพูดก่อนเร็วๆอ่ะ เอาพูดอ่ะแล้วก่อนเราทำไมนะ
เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เอาเร็วๆดื้อ
ไม่พูดแล้วแต่ก่อนนะสมัยเราอยู่บึงกาฬใช่ไหมเราก็จะเล่น
เล่นอะไร
โยนฝาถังสีที่หน้าบ้าน
อ๋อ
ตอนนี้เราวิวัฒน์แล้วมาเป็นอันนี้ ไปซื้อมา
อ่า เท่าไหร่
ราคาห้าสิบเก้าบาท
โอเค
แต่เขาลดราคาเขาได้ลดราคาเหลือสามสิบบาทเฮ้ยเดี๋ยวแต่เขาให้ดูนิดนึง
อะไรอ่ะ
พี่เคยเห็นเขาทำแบบนี้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
ที่เขาล่อนอะล่อนอะล่อนทองอะ
เฮ้ยแล้วมันจะร่อนได้ไง
แล้วมันไม่ติดเลยดูสิ
ไม่เอาไม่เอา เอาเอาเล่นยังไงอ่ะเล่นเลยเปล่า
ได้เลย
ไปดิ
กติกาคือ
เร็ว
กติกาคืออะไร
ก็ดื้อไปโยนแล้วเขาก็รับไง
เอา
เดี๋ยวผมจะไปรับจานร่อนของเกศนะครับ เฮ้ย
<laughs>
เอาเลย ไม่ได้เรื่อง
อันนี้มันยากอ่ะ
ไม่ได้เรื่อง
อันนี้มันยากอะดิ
ยากอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนตรงอ่ะเขาโยนตรงให้ดื้อใช่ไหมดื้อรู้เลยว่ามันจะรับตอนไหนแต่ว่าพอดื้อโยนให้เขาอ่ะ
อ่า
คือมันเหมือนจะตรงแต่มันก็โค้งไง ดื้อโยนไหม
เวอร์เขาก็โยนดีแล้ว
อ่ะเขาจับ
นะ
ว้ายไม่ได้ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้จะโยนให้เพียวนะ ดู เฮ้ยรับได้ เฮ้ยว้าวรับได้แล้ว
ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับแล้วก็ จบเลยไหม ทำไรดื้อ
อะ
ทำไร
ตักน้ำ
ตักทำไม อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเราไปเล่นกันต่อ เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ดีกว่าครับ
เขาจะไปเล่นปราสาททรายด้วย
ไม่เอาไม่เอา
เขาชอบปั้น
ทำไม
เขาทำไม เขาอยากปั้นจริงๆนะ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้อยากปั้น
ไม่เอาเล่นกันต่อ
ดื้อ
อะไร
อะไรวะแกเล่นให้ฉันเล่นแต่ที่แกอยาก
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นก่อนครับบ๊ายบาย เดี๋ยวตอนนี้เราลงไปเล่นทะเลเนี่ยนะดื้อนะ อยากเล่นยัง
ไปเขาพร้อมแล้ว
อยากเล่นยัง
อยากมากเขาแต่งตัวมาเตรียมพร้อมเลย
งั้นไปกินข้าวก่อน
เฮ้ย
อะไร
เขาอยากเล่นน้ำแล้วไป
อ่ะดื้ออ่ะ เดี๋ยวสามสองหนึ่งเราวิ่งลงไปเลยนะ
ได้เขาพร้อมมากทุกคนสาม สองหนึ่งไป
ไปเลยดื้อ
ไม่เอาไปด้วยกันนะ
อะไร อ่ะสาม
สามสองหนึ่งไป
สองหนึ่งไปโอ้
โอ้ โห
โอ้โอ้
ว้าว ว้าวว้าวยืด โอ้ยโทรศัพท์เกือบตกน้ำ
ไม่ตกไม่ตก
เยอะขึ้นใหม่มา โอ้โหโอ้โห
เอาดิอ่ะเอางั้น
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
อะไร
มันเปียกเกินโทรศัพท์พัง
ไม่พังเขาถืออยู่
เอา
คลื่นที่เนี่ยใหญ่มากบอกเลยแบบ
แล้วที่นี่ไม่มีคนด้วย
เออจริง ไม่มาแล้วมาแล้วว่ะ
ดูให้แพนแพนให้ดูก่อนเบาๆ
ดูดิ คือไม่มันไม่มีคนจริงๆนะครับ ที่มาเล่นวันนี้ ดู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 
โอ้นี่ใหญ่มากนี่ใหญ่มาก
เร็วดิเร็วเร็ว สวัสดีครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปพักเอาโทรศัพท์ไป ไปพักไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
คือโทรศัพท์มันตกน้ำเมื่อกี้อะตกน้ำทะเล
เออเออเออ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
บายบายเร็วๆ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้เอาโทรศัพท์ที่ตกน้ำนะครับมาซ่อม
<chuckles> <chuckles>
ก็ ก็คงจะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ใช้เวลาซ่อมก็ประมาณ
ประมาณสามชั่วโมงเดี๋ยวก็มาดูกันว่า มันจะเป็นไงอะตอนนี้ก็ส่งโทรศัพท์ไปซ่อมแล้ว
ก็มารอลุ้นก็คือต้อง
ตอนนี้เหลือเหลือแค่เคส
เขาจะ เขาจะคลีนเครื่องอะไรใช่ไหม
เออเขาจะคลีนเครื่องแบบว่าถอดแกะหน้าจอมาล้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูว่าพวกน้ำเกลือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็จะลองคลีนดูถ้าไม่ไม่ร้ายแรง คลีนเสร็จก็จะใช้ได้เหมือนเดิมแต่ถ้าร้ายแรงก็คือ
อ๋อเปลี่ยนเครื่องใหม่เท่านั้น
เปลี่ยนเครื่องใหม่โอเคครับ
แล้วแล้วคือชาร์จด้วยชาร์จไม่เข้าเลยใช่ไหม
ใช่คือมัน คือหลังจากตกไปอย่างเงี้ยมันก็มันยังใช้ได้อีกนิดนึงนะแบตเขาตอนนั้นมันใกล้หมดไงเขาก็เลยกดปิดเครื่องไปเพราะมันชาร์จไม่เข้าแล้ว
อ่าอ่า
มันขึ้นว่า มีความชื้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ อืม
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ใช่มันก็เลยไม่ได้ เอาไปไป
อีกสามชั่วโมง
ไปรอกรอกเอกสาร <chuckles> โอ้น่าสงสารนะเนี่ย เขียนหมายเลขแล้ว ช่วย บายบายน้องโทรศัพท์ เศร้าๆ ยืนรอแบบเศร้าๆ
โอเคเดี๋ยวพี่จะบอกข่าวดีไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ รอฟังข่าวดี เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะ อย่าเอาลงอีกนะ ไปเลย ดื้อนี่น่าสงสารมาก
อะไรอะ
บินโดรนโดรนก็ตกแล้วก็พัง เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปอะโทรศัพท์ตกทะเลได้เข้าศูนย์ซ่อมอีก
เออ
รอลุ้นนะคะว่าเป็นยังไง
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วย ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วครับ
เพราะไม่มีอะไรถ่ายแล้วอ่ะ
เพราะว่า
โทรศัพท์เขา
ผมก็ไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้ว อันนี้เป็นโทรศัพท์เกณฑ์นะ
เศร้า
โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้เจ้าดื้อด้วยนะ ดูหงอยๆอ่ะน่าสงสาร บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แปด
เขาบอกว่าให้ดื้อเอามาล้างตั้งแต่เมื่อวาน ต้องเช็ดนู่นนี่นั่น
ไม่เป็นไร
ดื้อไม่เคยฟังเขาเลยหลังจากนี้ดื้อสัญญาก่อนหน้ากล้อง
มันไม่เป็นไร โอเคฉันจะเชื่อดื้อตลอดชีวิต
สัญญาว่าอะไร
ฉันจะเชื่อดื้อตลอดเวลา
เออ แล้วอย่าเถียงว่าจริงจังเขาเคยทำมาดื้อจะอะไรนักหนาจะเครียดอะไรนักหนา แต่ดื้อต้องฟังเขาเข้าใจเปล่าดื้อเพราะว่าเขาอ่ะเขาอ่ะเป็นห่วงแล้วมันเป็นจริงนะดื้อเขาเคยอ่านว่าต้องไปล้างอ่ะ
ไปเร็วๆไปขึ้นรถ
แล้วถ้ามันไม่มีสัญญาณเตือนอ่ะดื้อ
ไปขึ้นรถ
ไม่ทุกคน หรือว่าดื้อหรือเขามาดูคลิปนี้ในอนาคตนะ คือมันมีดีที่มันมีสัญญาณเตือนว่าชาร์จแบตไม่เข้าเด้อถ้ามันไม่มีไอ้เพียวมันก็จะยิ่งไม่สนใจเหมือนเดิม แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้อีก เข้าใจไหมดื้อ
อืม
อนาคตก็ฟังฟังเขาบ้างอะเถียงอะไรเขาทุกเรื่องแบบนี้พูด
โอเคฉันไม่เถียงดื้อ
ฟังเขาไหม
ฟังดื้อทุกอย่าง
จะพยายามเข้าใจเขาไหม
ฉันเข้าใจดื้อทุกอย่าง
จะเลิกพูดไหมว่าเขาอะคิดมาก
ฉันจะเลิกพูดว่าดื้อคิดมาก
เออดีมาก